โฮ้ หมื่นลุย ไอ้หนวด
สวัสดีครับ วันนี้เฮามาปะกัน เป็นประจำกับทีมงานเมียนาย จะมีเมนูหยังมาแนะนำติดตามกันไป ม่วนอกม่วน
สวัสดีครับนะครับปีกมาผมแล้วนะครับ <laughs> ครับไอเบียร์นะครับ มาหมายเก่าเขาดีกว่า
แต่มือก็คือ
เออ หลังจากที่ไปวังเขียวนะครับ มันมาได้ผลนะครับอ่าแต่ยังดีเขายังได้เหยื่อมา ครับวันนี้ใส่แมงจอนนะครับปีกหม้อขางตองเขาเนี่ยนะครับ อ่า ฝนคุยตัวสปะสเปดเนาะคืนออกไปหนองกำเดียวฝนตกนะครับ นี่ไอเบียร์ก็ได้เหยื่อด้วยนะครับได้ได้มากันแต่คืน นี่เป็นแมงจอนหรือแมงจีซอนนี่นะครับเนาะ นี่บ่มอยู่ในนี้อยู่นะครับ ตั้งมาถือว่าได้ได้อยู่นะครับ ประมาณ ร้อยสองร้อย ขอเหยื่อเขานะครับ
เดี๋ยวหล่นก็แล้ว
อืม
เหรียญนักวิ่งมาราธอนนะ
<laughs> ถ้าได้หน้าเลยสมัยนี้เนาะ
มาเถอะ
นี่นะครับตัว
เดี๋ยวนี้คอแห้งขนาดนั้นกะจะโลปะน้ำบัดเถอะ
ตัว อ่าตัวอ้วนๆ ใส่กันใส่ประมาณหกโมงเนี่ยครับเนาะ เอาใจสีนึงอะ เบียร์จะไปใส่ก่อนครับสี
ม่วงอ่ะ
เออสีม่วงก็ได้อยู่ คนจกเลยเนอะนี่นะ เปิ่นคุก สามตัวสามตัวหลังกันนะนี่นะ
แจ็คพอต
<laughs> ได้กด ในรอบกี่ปีเศร้าปีทุก
เอาผี
ลอตเตอรี่ <laughs> นี่ครับรถ จะไปจนแมวอีกอะ จะได้ผมได้ซื้อตัวไอเบียร์นะครับ
วันนั้นก็
ลอตเตอรี่กันยังเหลือแต่แต่ พอก่อน เลขน้ำโชค
มันเหลือ
ตรงๆ
เหลือใบเดียววันนั้น
สี่สองหกนะครับสามตัวท้ายอ่าไม่ธรรมดาเนี่ยคนดวงเฮง <laughs> ครับ ไปมั่วครับเนี่ย หน่อยสากโตยมาแล้วครับเนอะอืม
ได้เหมือนแจ็คเนาะ
นี่ ทางไหนมาน้อยวันนี้ทางไหนมา
การปกติ
<laughs> เบียร์กำลังไปใส่เบียร์อยู่มาว่านัดกันสี่โมงครึ่งเนาะมาถึงหกโมงไป มืดแล้วนะ
ส่งให้โลกเคยเลยบุ่นน่ะ
เสียเล็กมาแล้วครับเสียเล็ก
เด็กก็อยู่กะ อเล็กอเล็กซานเดอร์กำลังมา
อืม
กวางมันสาวป่ายนี่นี่
ตอนนี้พระจันทร์กำลังขึ้นแล้วนะครับเนอะ
ขึ้นมวยเหรอดอก ขึ้นมวยอีกับบัดเอ้า
ครับเฮามันมันซูมได้ประกัน
ป่ากันใหญ่เฮ้ย
แน่
อืม เดี๋ยวพระจันทร์จะเต็มดวงแล้วนะครับ
ยังโกนี่ซูมด้วยครับ
เออเออยุบจะละ
เบ็ดก็คงมีปัญหาเขาว่าจะใจรอบเดียว
เนี่ย
อืม
ถ้าเดียนขึ้นหันเป็นลึ่งนี่เดี๋ยวไปใจละ
เจ้าถ้าเดือนแจ้งแล้วมันจะมากิน อืม
ถ้าหันเป็นดวงน่ะ
ติดน้ำรอบเนาะ
เขาบ่ใจมา ก็ จะร้องยัง
ไป เขาอยู่กันนี่ดึกแล้วนะครับเขาจะไปใจรอบแรกนะครับ
เพิ่งก็ซุ้มนั่นเขาหรอก
เพราะว่า เดือนมันแจ้งแล้วนะครับ เนอะนะครับ พอจะรุ่นกันรุ่นกันตอนเจ้า แต่ครับก็นี่อาจจะมีติดไม้ติดมือของไม่เบี้ยเนาะ
โอ้แน่นอนกัน
<laughs> โอเคครับเราเก็บของกันกัน
มันไม่เหมือนเมื่อวาน
เออเขาไปลุยกันว่างเกี่ยวสายวางเนี่ยตั้งอิดเหงา มากันไปบุปลาหนามนี่กัน <laughs> กันเราเดียวกันดึงอิดแล้ว
อ่ามันเหนื่อยหน่อย
โอเคครับไปรอบแรกเอาไปใจเบ็ดกันแล้วครับอืม
มันจะกินเขา
โอ้นั่นกะ
นกปลาหางนะ
อืม
ย่องปักหาง อ่าตัวนี้ยังอยู่นี่อยู่อ่ะยัน
เจ้ากุ้งโอ้เสียเล็กมานี่ เสียเล็กหันหนาวแน่อืม ไอ้เบี้ยมาถึงสไตล์นี่เหรอ น้อยอยู่อยู่บนเด้อ
บนแถว
เออ ได้เบี้ยก็คือปลาเหมือนบุปลาหนามที่ตาย ไอ้เบี้ยบอกใส่เหยื่อแมงจอนนะครับ โกรธที่สุดคือแมงแม่น้ำนี่นะครับ อืมกิน เวลาเกี่ยวครับเกี่ยวต้องหนุ่มขึ้นทางบนนะครับเนี่ย
นี่ เด็กมันจะได้
สายนี่ก็ดีจะดีเปลี่ยนละ เราสาย
ถ้าเป็นซ้อนจะเปลี่ยนสาย
อีซีครบ สาย แมงจอนนะครับ
อันนี้เป็นตัวฝาเนี่ย
ตัวมัน
ประมาณน้อย
คืน น้อยคืนไปอย่างว่า ไปเราก็เจ้าไอเบียร์เตรียมหัวส้มไปพร้อม เออเปล่าที่สักตัว เอามันมันมัน มันมันเถอะ
ใช่นี่ยังมีก็โลร้อยเช้าแล้วอ่ะ
อ๋อขาย มันน่ะสาวตัวมันกิโล
อืม
ก็ในกีบยาวปันเลยตั้งแต่ถูกหวยมาในกีบยาตั้งเลย
อ๋อเน็ต
เอาเอาหมุนกันว่า เสียไปท่อ
ไหน
ใครผมใส่เบ็ดต้องลุยน้ำ ถ้าบ่ลุยมันได้ มันจะแนว มาถึง เอฟ ซี ตั้งแม่ริมนี่นะครับเด้อไอชยาลุงดวงเขา <laughs> คิดถึงกันเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ว่างก็ไม่เอาหากันนะครับเด้อ
เฮ้ยเก็บหอยชู
เออ กินก้อยหอยเชลี่ นึกว่า <laughs> นึกว่าปิกมา ตรงสำขาจะไม่ได้ลุยน้ำ <laughs> ลุยยังเก่าเนาะ <laughs> เกิดผีบ้วนนะครับ
ไหน
ไอเบียร์ ลงน้ำได้ เฮ้อ เฮ้อ มาแล้วบอ มาแล้วบอ น้อย
อยู่นอกนี้นะ
เออ เรียกเกากัน
น้อยเลยเข้าก่อน
อันนี้เขาจะเน้นใส่น้อยไป
อ๋อ
เอาละ
ว่าแต่ว่าแต่ว่ากินน่าตื่นเต้นกัน
ใช่ขายง่าย
เดี๋ยวเก็บไปก่อน
หมานหมาน
อืมคนเฒ่าคนแก่มันชอบซื้อ
เอาไปต้มต้มใส่
ดับเตาเนี่ย
ไอ้ยำเตา
เออยำเตา
เน็ต ตรงนี้กำลังฮิตเลยนะแกงบัวไปนะ
อืม อืม
เออนั่นก็ของแท้อืม
ไหน นี่ไง
อืม
เอาเอาเอา ไปเคลื่อนไหวแล้วครับเด้อ ฮัลโหล อืม เดี๋ยวไฟเอาไก่เนาะ
กิโลป่ายนะนี่นะ
โอ้ หมื่นลุย ไอ้หนวด
โอ้ยอุ้ย
ดู ด่าอีกา
วาดโธ่
ตะดือ
ปลาดุกอุ้ย
ถ้าอุ้ยอีนี่เน็ตนี่
อืม
คือเนาะ
ตัวเดียวนี่กับยำนอได้เป็น สองบัตรมึงกันนี่
โอ้ย
เอาขึ้นโป๊ะขึ้นอีกอะ
เวียมชอบโอ้โหเป๊ะเนาะเอาเป๊ะแล้ว
ไข่เต็มต้อง
ดูอือ
เออ อ๋อ
นี่
มันดึงปิด
อันนี้เขาใจของเบอร์สิบหกนะครับเนี่ย
มาละเออไม่ใช่มาลูไซโก นึกว่ามาละอะไร
เอาแต้มแรก สำหรับปลาดุกนะ ปลาลิมเท่าได้มาส่งตัวละกี้ แค่น้อยแค่เหลือก็ปุ่นเนาะ
มีแต่ของเงาเงา
เออ
มันดิ้นเพราะมันอ่ะ
อืม พอได้รุ่น
ป่าซ่อนนี่ มันเอาอันนี้มาพุกหน้าเห็นมันอายลู
เดี๋ยว ตัวนี้ผอมไอ้เฮ้ย
เออเดี๋ยวเอาไปปล่อยหัวปุ๊บ
เออเนาะ
อืม
ตัวนี้เราหัวใหญ่ตัวผอมนี่เดี๋ยวปล่อยเนอะ
อืม
เลี้ยงดูโขกจน ไหนเหรอเปรี้ยวเหรอ เนี่ยครับสมบูรณ์แบบ
อืม
มันบอกอ้วนเดี๋ยวไปปล่อย ปล่อยนี่เดี๋ยวคุยเบ็ดมันเนาะ
เพราะว่ามัน ต้องเอาใส่ข้องก่อน
ได้หลายก้อแล้ว
เออตอนนี้ผอมขนาดนัก ไปก็ได้กินนะครับ มีดูเดี๋ยวไปปล่อยที่อื่น
เนี่ยทึกเนี้ย
อ๋อ โอเคเนาะ ผมเจ้าโคมกำนะครับ สุดยอดไอเบียร์มันได้ลงน้ำมาใจไอเบียร์
ได้สี่ก้อนะ
อืม
นี่
ไอเบียร์เดี๋ยวเขาป่าเอาขังล่างเนี่ย ใครจะมายุ่งเขา
อืม
เรียกหมานเรียกหมานแต่ป่าไอ้ที่ผอมๆกี้เขาต้องไปปล่อยเนี่ย
นี่ก็
เออนี่นะไก่เบ็ดหน่อย
ตัวนี้มันมีเบ็ด
อืมเพื่อเอากรงเล็กมาขังไว้นี่ <laughs> แต่กรงเล็กก่อนฮะ
อืมเอาหนึ่ง
กรงเจ้า
กงเล็กนี่
ก่อนมันใจใส่อย่างมู
อ๋อ
นะ
หมอก็ยังแนะนำไปที่เกาหลี
อืม
อ่ะเอาแค่นี้ปาก
เอาออกตัวเดียว
เออเนี่ยผมเลยปุ่นนะ
อืม
เนี่ยเนาะเดี๋ยวไปขังไว้เดี๋ยวไปปล่อยไว้
อืม
ครับ
หอมแต่เนาะ
อืม <laughs> ปลาลิมเท่าสองตัวก็เนาะ มันผูกออกมาทดแทนเด้อกุ้งนี่เขาจะเหมาไปเถอะ ขังไว้เนี่ยครับอืมมันผูกได้ตัวใหญ่ๆจะปล่อยตัวน้อยไป
เพราะว่า
นายเบียร์เนาะ
โหแน่นอนกันนี่นะ
เออไปแต่เอาตัวตัวผมนี่ไปปล่อยไง
เฮ้ย ถ้ามัน มีเตาเนี่ยสักถุงปะโตอร่อยเลยนี่
เออ เออ
อืม
เอาอันนี้ไปตัวนี้เออเนี่ยเอาไม่จะกลัวหาย
คืนสู่ธรรมชาติให้สักกว่า
ไปครับ อืม นี่ก็พูดกันนะครับ เออกงแล้วเนี่ย อืม
ไป
เออ ปล่อยมันไป
เดี๋ยวมันเข้าโค้งนี่เออ
<laughs> สำหรับพริกน้ำบุก โอเคครับ ครับเดี๋ยวมันผูกป้ากันนะครับเด้อนะครับมาวัดกันพอ อย่างน้อยก็ได้หันตัวอยู่เนาะ
โอ้แน่นอนอ่ะ แต่คืนมันไม่ได้หันอ่ะ
โอเคครับ
ก็คืนนี่เหนื่อยแต่
เก็บของกันก่อนนะครับ โอ้พระเจ้าเจอกันที่น้องสามขาครับเซเล็กก็จะมาด้วย การขึ้นไหวอยู่เฮ้ยหันสื่อกระดึกกระดัก
อืม
ว่า เป็นทำงานแล้วเจ้านี่
ปะญาแต่ เป็นดินนะจ้านี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อน้
โอ
เดี๋ยวไปก่อน
กันเบ็ดนี่เขาผมมั่นใจ โอ้ โอ้ผมก็เกาะเหรอ
อืมเต็มแหลกเจ้านี่
อีของแค้นกันเนาะ คือใจลายนี่ ตัวก็ประกัดประกัดได้เนี่ย อืมหมานหมาน
มันมันมันเจ้านี่
แต่เป็นแต่เป็นนอนเลยครับผม เบ็ดกระดึกกระดักนี่
อย่างนี้อัน
ใจเฮ้ย
ปลาบอก
นั่น
ฮะ เพี้ยน
ใจ
บอก
ไข่ปลาปีกแดงเนี่ย
เออมันเปิดปีกแดงไปเฮ้ย เลี้ยวหมดกันเนาะสายเนาะ
อืม พอ ดู วันนี้พอเถอะปลอกหมด
โอ้
เข้าปากเลย ป่านี่นี่
คิดได้นะ
ป่ายังหัว โห
หืม
คิดดู
หืมไปยัง
คิดดู กระดูก
โอ้โอ้ได้
น่าสงสารเหลือเกิน ปิ้งกับยำนอ
อืมได้อยู่
ได้อยู่
ม่วน ไปเบ็ดเวทแต่ลุม อยู่ของโยเยโยเยนี่ไง ยังกินเกะ โซนนี้ที่ปลาได้กันตัวใหญ่ๆนี่ยมหูเป็นได้นะครับ
อือฮึอือฮึ ดอก แน่นอนออกแคมปากมันฮะ ดู ดะ เอ้ย ดะ ดะ ใส่งาม
อืมอืมอ๋อดึงดึงดึง อืมเราติดอ่ะเตรียมตอนตอนติดนะอืมเอาพอขอเบ็ดเนาะ อืมติดเองครับ นี่ตุ้มผัด อืมโอ้ เป็นเปี้ยเว้ย เปี้ยเว้ย ดู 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 มายัง มายัง อืม
ปลาอะไร
โอ้ลุก
ดูอุ้ย
อุ้ยเห็นแล้ว อืม
เพียง
ถุงมือมีในรถหมอ ล็อกไว้ก่อนดูโอ้
แต่คืนเขาก็ได้ใส่เนี่ยเนาะตัว
อืม
ที่มันเป็นเนาะ
อืม ใครอยู่อีกใครแน่กะ <laughs> อ่านี่ก็หมดแล้วนะครับ ดีก็ได้หันตัวอยู่ นี่ผมกำลังตกลงได้กี่ตัวแต่ครับเจ้านี่ <laughs> จมก็เมาไปเมาเงาอ่ะ <laughs> ช่วงนี้เป็นอากาศไปได้หูเนาะ ปลาตัวใหญ่ๆก็ไม่ค่อยได้
อากาศแปรปรวน
เออ ออกไปเลยบ้าง
อืม
ดีนะก็ยังได้อ่านตัวอยู่เนาะ
อืม โอ้โห
<laughs> เออ
มันนั่น ลงน้ำเป็นคอนี่
เบี้ยเบี้ยตัวน้อยๆปล่อยเถอะ
ไหน
นั่นน่ะตัวนิ้วๆเนี่ย น้อยเหลือเปิดเออ
อ๋อนี่นะ
ปล่อยละคืนสู่ธรรมชาติของ น้อยล่ำ เออ เออ อืมแดดกำลัง จะออกวันนี้น่าจะแดดแห้งขนาดเนอะ
เป็นเม็ดอะ
อืม
ปักดินตายให้หายเลย
<laughs> โอเคนี่ขอบคุณไอเบียร์นะครับเด้อเออครับผมไปเดี๋ยวเขาไปพอไอเล็กกันครับลองขึ้นฟังก่อนได้ประมาณได้ไปกินอยู่ครับเล็กน้อยๆนะ
สี่เจ็ด
เออ โอเคครับเดี๋ยวไปพอสีเล็กกันครับ ขวดขวางมันเนาะเบียร์
วันนี้ไปไหนอ่ะเขาเว้นเนี่ย
ไปกะ เขาเวียงอยู่
ตัวว่าลาบสองตัวเนี่ยผมบอกอ่ะห้าคนอ่ะ
ปลากรี
ซอว่ามันปอกอะห้าเล็กเขาซอเอาปลานิน เคยซ้ำ
ปลาบอกผมได้เลยเจ้านี่
เดียวกัน
ต้องขวายๆเลย
อืม คุณไปลงไปอย่าง ฮะ อืมถ้ามันใส่น้ำมันมันตาย
อืม ดอกนี่นะ
เอาไปคือปอกกินซาทาน่ะ
เอาเอาให้พ่อก่อนพ่อนี่ เออ
อืม
ซาทาแล้ว จุ่มนี้แผลเขาเขาเขา ฮะ
ฮะ
เขามาที่ไหนไม่รู้ฮั่นอีก
ให้สี่วันเหรอผมมาเลยสี่วัน
เออไอ้สิวัน ไอ้สิวันบอกว่ามาที่ไหนนี่วะ
ปั๊บ
แต่ปั๊ม
นี่
เออนี่เจ็ดโมงครึ่งละ
กวาง <laughs> กวางอ้อยมันเต็มซ่าน่ะ
แล้วกวางคุณมีไหนนะกวางอ่ะ
อยู่ปลายยางเนี่ย
กวางน้อย
ไปเล็กจะไปใจแหน่งแล้วครับก็นี่
เดี๋ยวผมตันเขาลบสงสาร
แปดโมงละ
ไปโม้กะ
อืม <laughs> บ่ได้หลับละเอานี่ ไปติดตามคนต่างมีภารกิจนะครับบึดมาแรงก็เจอกันนักร้องเสียงทอง <laughs> จะได้ก็ขอบคุณทุกข้อความนะครับอ่า ขอบคุณทั้งเฟซทั้งไลน์ด้วยนะครับทักทายกันมาทุกวันทุกวันนะครับเนาะ มาหวังได้ปอปอไปกินกัน เสียงโนส้ม โอเคนะครับจะได้ขอบคุณแฟนคลับเหมือนกันนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะครับกดติดตามทั้งช่องชีวิตคนนอกช่องคือช่องชีวิตคนนอก เอฟ ซี นะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราปากันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม